กำลังใจเพื่อการดำเนินชีวิต episode ที่ 22 ดร.ไดซาขุ อิเคดะกล่าวว่า คนเราได้สิ่งตอบแทนที่มีค่ามากกว่าเงินมากมายเมื่อทำงานครับ เป็นเรื่องปกติที่เราทำงานถ้าได้รับเงินเดือน งานก็คือสัญญาระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง แต่การขี้เกียจทำงานเพียงเพราะเงินเดือนไม่สูงพอนั้นเป็นเรื่องที่โง่เขลา คุณทุกคนยังหนุ่มสาว จึงเป็นความคิดที่ดีหากมีจิตใจแห่งการทำงานให้มากกว่าค่าจ้าง นี่คือวิธีหนึ่งที่คุณสามารถฝึกฝนตนเองได้ การรับเงินเดือนคือค่าตอบแทนผ่านน้ำพักน้ำแรงอันซื่อสัตย์ นับเป็นสิ่งล้ำค่าไม่ว่าจำนวนเงินจะเป็นเท่าใด เงินที่ขโมยหรือฉ้อโกงมาเป็นของสกปรก จึงจะไม่มีวันนำความสุขมาให้ มีบางคนที่ครั้งหนึ่งเคยดำรงเกียรติยศยิ่งใหญ่ในฐานะข้าราชการผู้ทรงอิทธิพล แต่กลับรับสินบน สุดท้ายใช้ชีวิตที่เหลือในฐานะอาชญากร เงินสามารถใช้เพื่อเหตุอันชั่วร้ายหรือเหตุอันสูงส่ง ขึ้นอยู่ในสภาวะของชีวิตตน สภาวะของจิตใจเราสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ ที่สุดแล้วความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดถูกค้นพบได้ในการใช้ความเชื่อมั่นและปัญญาในที่ทำงานของคุณ ในฐานะสมาชิกของสังคมที่เป็นแบบอย่างขยันขันแข็ง เพื่อบรรลุผลสำเร็จและทำให้ครอบครัวของคุณอยู่เย็นเป็นสุข ผู้ที่ทำเช่นนั้นได้คือผู้ชนะในชีวิต บทสนทนายุวชน หน้า 139 สื่อออนไลน์ฝ่ายผู้ใหญ่ชาย สมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทย